NBT มีมาบอกนะครับอีกหนึ่งวันสำคัญครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับคือวันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปีครับเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ชุ่มฉ่ำน้ำพระทัยในหลวงรัชกาลที่ 9 ย้อนกลับไปเมื่อ 14 พฤศจิกายน 2498 67 ปีแล้วสำหรับปีนี้ครับที่คนไทยได้มีฝนหลวงนะครับเป็นความชุ่มฉ่ำน้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับเดี๋ยวเราจะได้มาพูดถึงความสำคัญของวันฝนหลวงนะครับรวมไปถึงอย่างที่บอกแล้วครับว่าภารกิจในช่วงนี้ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือมีภารกิจอะไรกันบ้างครับสอบถามและพูดคุยนะครับกับผอ.รังสรรค์บุตรเมืองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินการและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ผอ.ครับตอนนี้ผอ.อยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ
วันนี้ผมอยู่หัวหินครับกำลังอยู่ระหว่างเดินทางกลับครับ
ครับเห็นว่ามีการจัดกิจกรรมวันฝนหลวงกันที่นั่นใช่ไหมครับผอ.ครับ
ใช่ครับผม
ครับก่อนที่จะมาพูดถึงการจัดกิจกรรมสำหรับในปีนี้ครับผอ.ครับเราขอเท้าความแล้วก็อยากจะให้ผอ.ได้นำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความสำคัญความเป็นไปเป็นมาของวันพระบิดาแห่งฝนหลวงครับ
ครับสำหรับวันพระบิดาฝนหลวงนะครับของ วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปีนะครับเป็นวันคล้ายวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับทรง มีดำริในการที่จะ นำการดัดแปลงสภาพอากาศมาเพื่อใช้ในการบริหารจัดการ น้ำของประเทศไทยนะครับโดยท่านเดินทางไปที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับทางชาวประชาชนนะครับชาวบ้านเกษตรกรนะครับแล้วก็ได้กลับมาแล้วก็มอบนโยบายให้อาจารย์หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลในการ
ครับ
ไปศึกษาวิเคราะห์เพื่อนำเทคโนโลยีการดัดแปลงสภาพอากาศหรือที่เราเรียกว่าฝนหลวงในปัจจุบันนะครับมาใช้กับประเทศไทยครับ
ก็คือเริ่มตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันก่อน
ใช่ครับท่านเริ่ม
ใช่ไหมครับผอ.ครับ
ใช่ครับแปลพระราชฐานไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
เมื่อ 67ปีที่ผ่านมา อืม ครับครับ เราก็เรียกได้ว่าเราประชาชนคนไทยพระสงฆ์นิกรชาวไทยเราก็มีฝนหลวงตั้งแต่เริ่มต้นมาณขนาดนั้นเหมือนที่เราเคยได้ยินคำว่าอีสานเขียวก็จะอยู่ในช่วงตรงนี้เหมือนกันด้วยใช่ไหมครับผอ.ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นของอีสานเขียวครับตั้งแต่ปี 2498 ครับ
ครับ
หลังจากที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ได้ไม่กี่ปีก็แปลพระราชฐานไปเพื่อดู ตรวจเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วภูมิภาคครับโดยเริ่มจากอีสานก่อนนะครับ
ครับครับผอ.ครับจริงๆฝนหลวงเราสามารถทำได้ตลอดเลยไหมครับหรือว่าจะมีช่วงแบบเฉพาะกิจในการทำฝนหลวงอย่างเงี้ยครับผอ.ครับ
จากเดิมนะครับจากในช่วงต้นแรกๆนะครับจากปี 2498 เราจะทำในช่วงที่มีความต้องการน้ำหรือมีการทูลเกล้าถวาย ฎีกานะครับ เพื่อขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการนำฝนหลวงไปใช้นะครับ ตอนนั้นยังเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่นะครับ แล้วก็
ครับ
ทันทีที่มีการถวายฎีกาขึ้นไป ก็จะมีการจัดตั้งหน่วยขึ้นมาเพื่อเป็นหน่วยเฉพาะกิจเพื่อปฏิบัติการฝนหลวงนะครับ เป็นตั้งแต่ เป็นต้นมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ในปี 2512 ก็ได้เริ่มมีการนำมาใช้นะครับ โดยกระทรวงเกษตรรับพระบรมราโชบายมาใช้นะครับ แล้วก็เรื่อยมาจนถึงปี
ครับ
2557 นะครับ ยกระดับจาก สำนักปฏิบัติการฝนหลวงเป็นกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ
อืมครับสภาพอากาศมีส่วนสำคัญต่อการทำฝนหลวงไหมครับ
ใช่ครับฝนหลวงก็คือฝนธรรมชาตินะครับ เราใช้วัตถุดิบหลักก็คือความชื้นจากธรรมชาติของประเทศไทยเราเลยนะครับ
ครับ
ในการทำฝนไม่ได้เป็น
ครับ
สิ่งแปลกใหม่นะครับ เพียงแต่ว่าฝนหลวงก็คือการ ประยุกต์ใช้การดัดแปรสภาพอากาศในการเพิ่มขนาดปริมาณ แล้วก็ระยะเวลาในการตกของฝนให้เพิ่มมากขึ้น นะครับ ก็คือฝนธรรมชาตินี่แหละครับ
อืม ครับครับ
เป็นเมฆธรรมชาติเป็นฝนธรรมชาติเป็นน้ำธรรมชาติจริงๆ แต่ว่าเพิ่มปริมาณแล้วก็พื้นที่ในการตกให้มากขึ้น แล้วก็ระยะเวลาให้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ครับ
ครับงั้นอย่างสมมุติถ้าเราทำฝนหลวงในช่วงมีนาเมษาของแต่ละปีที่มันแบบแดดแรงๆฟ้าโล่งๆอย่างนั้นเราก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหมครับผอครับ
ทำได้ครับ ก็เงื่อนไขของการทำฝนหลวงมีอยู่ หลักๆเลยก็คือ ความชื้นต้องเกิน 60% นะครับ ตอนนี้
ครับ
นะครับ ซึ่งใน1ปีเนี่ย ช่วงที่ความชื้นเกิน 60% จริงๆเนี่ยจะอยู่ช่วงฤดูฝน อันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นช่วงที่เป็นฤดูแล้งหรือเมฆแรงๆเนี่ยครับ ก็จะมี บางช่วงของแต่ละเดือนนะครับ ในช่วงมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยจะอยู่ในช่วง 4-5 วันต่อเดือนที่สามารถมีโอกาสความชื้นเกิน แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนได้
อ๋อครับการทำฝนหลวงของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนืออย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่เราจะคาดการณ์เองว่าพื้นนี้แล้งเราจะต้องไปเติมฝนให้หรือพี่น้องประชาชนร้องขอมาผู้ว่าอนุมัติมาอย่างเงี้ยครับขั้นตอนของการทำฝนหลวงของศูนย์เราทำยังไงครับผอครับ
นะครับก็มันไม่ได้ สำหรับการทำฝนหลวงนะครับตอนนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรมีระบบ
ครับ
ร้องขอฝนนะครับ ก็คือทันทีที่มีการขอฝนมาจากเดิมนะครับ แล้วก็จะต้องผ่านหน่วยงานอะไรมากมายนะครับ ก็จะช้าไปหน่อยนะครับ
ครับ
ไม่ทันการ ตอนหลังๆมาก็จะมีการร้องขอผ่าน Facebook ผ่าน LINE ผ่าน Instagram นะครับ
อืม ครับ
ผ่านหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับก็จะเป็นศูนย์
อ๋อ
center ของ ฝนหลวงแต่ละจังหวัด ขอมาแล้วก็ทางนั้นก็จะส่งข้อมูลให้ทางฝนหลวงในการวางแผนช่วยเหลือจะค่อนข้างเร็วเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อ ครับพอสมมติพี่น้องเกษตรกรที่อยู่จอมทองอยากจะให้เราทำฝนหลวงให้พอทุกอย่างพร้อมแล้วอย่างเงี้ยครับผอครับเราก็บินวันนี้เลยแล้วฝนตกสักกี่โมงครับผอครับ
ครับ ครับ ใช่ ก็ถ้าเป็นสภาพอากาศหมกปกตินะครับประมาณช่วงบ่าย
ครับ
2ถึงบ่าย 3จะเริ่มมีฝนตกนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับในหนึ่งวันขออนุญาตนะครับตามตำราฝนหลวงพระราชทานเนี่ยเราจะเริ่มด้วยขั้นตอนการก่อเมฆในช่วงเช้าประมาณ9
ครับครับ
โมงถึง10 โมง นะครับแล้วก็ช่วงเที่ยงเราก็จะไปเลี้ยงให้อ้วนนะครับแล้วก็ประมาณบ่ายโมงบ่าย
ครับ
2บ่าย 3เนี่ยเราจะเริ่มไปโจมตีแล้วการโจมตีหมายความว่าเราจะบังคับให้ฝนตกในพื้นที่ที่เขาร้องขอมา
อ๋อเหรอครับ
กระบวนการก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ9 โมงเช้าถึงบ่าย 3บ่าย 4อะไรประมาณนี้ครับกระบวนการทั้งวันก็จะวิ่ง
ครับครับ อ๋อ9โมงถึง10โมงบินทำฝนหลวงแล้ว แล้วก็พอสักเที่ยงเหมือนแบบเลี้ยงให้มันอ้วนอย่างเงี้ยแหละครับพร้อมที่จะแบบ
ใช่ ใช่ใช่
พร้อมที่จะตกแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อปริมาณของฝนนะครับพอเวลาเราได้ยินกรมอุตุรายงานว่าวันนี้ฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่ แล้วพอเป็นฝนหลวงนะครับมันจะประมาณแบบร้อยละเท่าไหร่ของพื้นที่อย่างเงี้ยผอครับ
ของฝนหลวงนะครับเราจะดูเมฆเป็นก้อนๆนะครับสำหรับพื้นที่เป้าหมายหนึ่งเป้าหมายนะครับ
ครับ ครับ
60% ของอุตุก็คือทางภาคเหนือ15จังหวัดถ้า 60% ก็ประมาณ เกิน8จังหวัดในภาคเหนือนะครับอันนั้นจะเป็นภาพใหญ่
ครับ
แต่สำหรับฝนหลวงเนี่ยเราจะมีอยู่4หน่วยตาม อย่างเช่นภาคเหนือจะมีอยู่4หน่วยเลยนะครับ พื้นที่ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ
อืมครับ
ถ้าอย่างเช่นถ้าเราต้องการให้ฝนตกจอมทองเราจะดูแล้วว่าโอกาสเกิดจอมทองเมฆจะต้องเริ่มมาจากตรงไหนแล้วกลุ่มเมฆก้อนไหนที่มีโอกาสเข้าอำเภอจอมทองมากที่สุด นะครับปริมาณฝนก็จะป้ระมาณนี้ครับ
โอ
ถ้าเป็นดูเป็นก้อนเมฆก็คือ 30-50 ตารางกิโลเมตร
ครับ
นะครับ
อืมเคยมีไหมครับคือแบบเลี้ยงให้อ้วนแล้วจู่ๆพายุมาแล้วลมพัดไปมันก็เคลื่อนไปไม่ถึงจอมทองมาทางฮอดอะไรอย่างเงี้ยไปมีแบบนั้นบ้างไหมครับผอครับ
มีครับอันนั้นก็จะเป็น พรุ่งนี้เราต้องเริ่มทำให้ครับให้เกษตรกรใหม่
อ๋อเหรอครับ
ต้องปรับเป็นคือเนื่องจากฝนหลวงเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเราใช้ลมในการเคลื่อนตัว
ครับ
ของกลุ่มเมฆนะครับแล้วก็เราบังคับ โดยใช้เกลือใช้โซเดียมคลอไรด์นะครับแล้วก็ใช้ยูเรียในการบังคับให้ตกเป็นฝนฉะนั้นเราต้องดูว่าลมที่ความเร็วเท่าไหร่เราถึงจะไปวางกลุ่มเมฆก้อนแรกที่จะให้ตกลงจอมทองพอดี
อืม ครับครับ
นะครับเราต้องคำนวณลมนะครับถ้าเกิดลมไม่เปลี่ยนทิศ ก็จะเป็นไปตามคาดแต่ถ้าวันไหนลมเปลี่ยนทิศซึ่งมีความเป็นไปได้อากาศเปลี่ยนในช่วงกลางวัน นะครับอาจจะพัดไม่ถึงหรืออาจจะพัดเลยไปแล้วในวันถัดไปเราต้องขยับกรวยหรือขยับเป้าหมายแรกให้ออกไปเพื่อให้ ตรงกับในช่วงบ่ายๆที่ฝนจะตรงกับพื้นที่ครับ
อ๋อ ครับผอมีคุณผู้ชมทางบ้านถามมาครับว่าฝนที่ตกที่เป็นแบบฝนหลวงอย่างเงี้ยมันมีผลต่อผิวหนังเราไหมดื่มได้ไหมอย่างเงี้ยครับผอครับ
ครับ ดื่มได้เหมือนกันครับอย่างที่ผมบอกในช่วงแรกนะครับว่าฝนหลวงก็คือฝนธรรมชาติ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราใช้สารซึ่งสารที่เราใช้ก็ประกอบด้วยนะครับ โซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือนะครับ เกลือเนี่ยเกลือที่เรากินเราใช้กันทุกวันนี้นะครับ
อืม ครับครับ
แล้วก็จะไปทำให้มันเกิดเป็นเมฆนะครับอีกอันหนึ่งก็คือคลอไรด์คลอรีนนะครับ ก็ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นสารที่จะบังคับให้เมฆมันอ้วนนะครับอันนี้ตกลงมาก็จะ ทำให้น้ำก็จะมีคุณภาพค่อนข้างดีนะครับก็คือ
อ๋อ
และสุดท้ายก็คือเป็นยูเรียกับน้ำแข็งแห้ง
ครับครับ
ยูเรียก็คือที่เราใช้โปรยให้กับพืชพันธุ์ต่างๆของเรา นะครับน้ำแข็งแห้งก็จะอย่างที่เราใช้ก็คือ เป็นไฮโดรเจนระเหยไปในอากาศอันนี้จะไม่ตกถึงพื้นนะครับน้ำแข็งแห้ง ก็จากสารที่เราใช้ทุกชนิดเนี่ยครับมันเป็นสารที่เรากินเราใช้อยู่ปกติ
อ๋อเหรอครับ อ
นะครับเป็นข้อห่วงใยของในหลวงรัชกาลที่
ื ม
9 ก็คืออยากให้ประชาชนมั่นใจแล้วก็มีความปลอดภัยจากการใช้น้ำฝนที่เราได้มาเนื่องจากว่าโครงการฝนหลวงครับก่อตั้งมาเพื่อเกษตรกรและประชาชนโดยเฉพาะในการช่วยเหลือ
ครับ ครับ
พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ห่างไกลในชนบทต่างๆนะครับเนื่องจากว่าจะต้องอาศัยน้ำฝนในการดำรงชีพแล้วก็ทำเกษตรฉะนั้นฝนหลวงจะต้องปลอดภัย
ครับครับ
นะครับก็สามารถดื่มได้กินได้เหมือนปกติครับ
อ๋อโอเคคุณผู้ชมสบายใจได้นะครับเพราะว่าผอให้คำตอบชัดเจนแล้วนะครับว่าฝนหลวงไม่เป็นอันตรายต่อเราดื่มได้ตามปกติเลย
ได้ครับ ครับแต่ว่าถ้าดื่มก็ต้มหน่อยนะครับต้มหน่อยหรือกรองตามที่เราใช้น้ำฝนธรรมชาติเลย
ครับครับ ครับ
ครับ
พอในช่วงนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือของเราได้มีภารกิจปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ไหนยังไงบ้างหรือว่ากำลังจะมีแผนในเดือนถัดไปอย่างนี้ไหมครับ
ครับสำหรับภารกิจของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือครับเรา หลังจากปิดปฏิบัติการประจำปีเราก็จะตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่นครสวรรค์นะครับ
ครับ
หน่วยเคลื่อนที่เร็วก็จะประกอบด้วยเครื่องบิน ที่จะพร้อมทำงาน ทันทีที่แต่ละศูนย์เรียกขึ้นไปนะครับ
อื
สำหรับภาคเหนือนะครับเราจะเตรียมความพร้อมเมื่อถ้าเกิดมีเหตุ
ม
ไฟป่าหมอกควันที่เกินค่าเป้าหมายค่ามลพิษนะครับเราก็จะเรียกหน่วยเคลื่อนที่เร็วมาเพื่อปฏิบัติการฝนหลวงในการ
ครับ
เพิ่มปริมาณฝนให้กับพื้นที่ป่า ให้ป่ามันมีความชุ่มชื้นแล้วก็ลดโอกาสการเกิดหมอกควันและไฟป่าได้นะครับทันทีที่มีการร้องขอ
อ๋อครับ
ตอนนี้เรายังคงติดตามสภาพอากาศอยู่นะครับถ้าเกิดว่ามีเหตุหรือว่ามีความจำเป็นนะครับ
ครับ
ประกอบกับช่วงนี้เราก็จะเป็นช่วงที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอาสาสมัครฝนหลวง ที่เป็น เจ้าหน้าที่ฝนหลวงในส่วนของภาคประชาชนนะครับในการทำความเข้าใจแล้วก็สอบถามข้อมูลแผนการเพาะปลูกในปี 2566 แล้วก็แผนการ
อืม
ใช้น้ำเพื่อจะเอามาปรับในการวางแผนช่วยเหลือในปี 2566 ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับ
ครับครับผอศูนย์ของเราศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือแล้วเราครอบคลุมกี่จังหวัดนะครับผอครับ
ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือนะครับของผมจะเป็นเหนือตอนบนนะครับประมาณ7จังหวัดนะครับประกอบด้วยเชียงใหม่เชียงรายนะครับลำพูนลำปางพะเยาแม่ฮ่องสอนตากนะครับแล้วก็
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่เองนะครับเป็นศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงที่ตั้งอยู่เป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็
ครับ
ในเวลาที่เปิดหน่วยปฏิบัติการเราจะตั้ง2หน่วยก็คือหน่วยตากดูแลตอนล่างแล้วก็หน่วยเชียงใหม่ดูแลตอนบนครับผม
อ๋อแล้วที่อย่างนี้สมมุติว่าพี่น้องประชาชนอยู่เชียงรายอยู่แพร่ร้องขอมาให้ทำฝนหลวงให้ต้องเป็นเครื่องบินปฏิบัติการของเราเท่านั้นหรือว่าสามารถใช้เครื่องบินทางพาณิชย์ของเชียงรายจังหวัดนั้นๆได้ไหมครับผอครับ
เราเวลาถ้ามีการร้องขอครับเราจะ
ครับ
จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงขึ้นที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็
ครับ
ใช้เชียงใหม่บินไปทำให้เชียงรายครับเนื่องจากระยะยังอยู่ในระยะที่สามารถบินได้นะครับ
อ๋อ อืมครับ
ใช้เครื่องบินเกษตรครับ
ครับ
ทั้งนี้เรามีทั้งเครื่องบินเกษตรแล้วก็เครื่องบินของเหล่าทัพโดยกองทัพอากาศที่สนับสนุนนะครับในการปฏิบัติการฝนหลวง
ครับแต่นั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนภาคเหนือตอนบนก็สามารถมาแจ้งความประสงค์ได้ที่เพจของเราก็คือศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือได้เลยนะครับผอครับ
ครับแล้วก็ ได้ครับได้ทั้งเพจของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือเพจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับหรือขอไปที่
ครับ
เกษตรและสหกรณ์จังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับก็จะทำหนังสือส่งมานะครับโดยด่วนครับ
ครับ อืม ครับเห็นว่าวันนี้ผออยู่ต่างจังหวัดอันนี้ไปร่วมกิจกรรมวันฝนหลวงมาเหมือนกันใช่ไหมครับผอครับ
ใช่ครับเดินทางมากำลังอยู่ระหว่างเดินทางกลับครับ
ครับจัดงานจัดที่จังหวัดไหนนะครับผอครับ
ปีนี้กรมฝนหลวงจัดงานวันพระบิดาแห่งฝนหลวงที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับโดย
อ๋อ
ได้รับ เกียรติจากท่านชลิต ภูผาสุขนะครับท่านจรัญธาดากาญจนสูตรท่าน
ครับ
องคมนตรีนะครับเป็นผู้แทนนะครับในการ น้อมรำลึกในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงที่หัวหินนะครับเมื่อวันที่ 14ที่ผ่านมาครับ
อืม ครับครับกิจกรรมที่หัวหินที่จัดขึ้นในปีนี้มีอะไรบ้างครับผอครับ
ก็จะเป็นกิจกรรมการถวายพานพุ่มนะครับเรา
ครับ
น้อมแล้วก็น้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณนะครับแล้วก็มีการ มอบรางวัลให้กับอาสาสมัครฝนหลวงดีเด่นของ กรมฝนหลวงและบินเกษตรทั้ง7ภูมิภาคนะครับ
ครับ
อาสาสมัครฝนหลวงดีเด่นก็คืออาสาสมัครฝนหลวงภาคประชาชนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีคุณูปการมีกิจกรรมแล้วก็มีความโดดเด่นเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือภารกิจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรแล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงประจำภาคในการให้ข้อมูลในการ ในการสนับสนุนการจัดนิทรรศการการ ลงพื้นที่การให้ข้อมูลกับเกษตรกรในการร้องขอฝนนะครับ
อ๋อเรามีเป็นอาสาสมัครฝนหลวงด้วยเหรอครับผอครับ
ใช่ครับเป็นอาสาสมัครฝนหลวงครับเป็นอาสาสมัครฝนหลวงที่ไม่ได้มีค่าตอบแทนใดๆนะครับทำด้วยใจเป็นจิตอาสาล้วนๆนะครับ
โอ้ ครับครับก็คือเป็นชาวบ้านเกษตรกรทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้ว ใช่ครับเป็นเกษตรกรที่มีอาชีพเกษตรกรแล้วก็มีการเพาะปลูกการใช้น้ำครับ
อืมแล้วเราก็ให้มาเรียกเขามาให้ความรู้มาอบรมแล้วก็เขาเอาองค์ความรู้ที่เราให้ไปถ่ายทอดสู่ชุมชนอย่างนี้ใช่ไหมครับผอครับ
ใช่ครับเป็นเหมือน ตัวกลางเชื่อมโยงชุมชนกับกรมฝนหลวงนะครับเนื่องจากกรมฝนหลวงมีเจ้าหน้าที่ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็การที่จะเข้าถึงชุมชนค่อนข้างยากนะครับเราเลย
ครับ
มีอาสาสมัครฝนหลวงนะครับในการเชื่อมโยงชุมชนกับฝนหลวง ในการที่จะประสานเรื่องราวการร้องขอฝนในพื้นที่
อืม ครับ
ว่าพื้นที่นี้มีความต้องการฝนหรือเปล่าถ้ามีนะครับอาสาสมัครฝนหลวงสามารถประสานได้หรือถ้าไม่มีเขาก็จะแจ้งเข้ามาว่าขอให้ชะลอพื้นที่นี้ไปก่อนอย่างเงี้ยจะเป็นตัวกลางที่ประสานระหว่างฝนหลวงกับชุมชนครับ
ครับ อ๋อ ครับ พอครบปีแบบนี้วันสำคัญแบบนี้เราก็เลยมีการมอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เขาเหล่านี้ด้วยนะผอครับ
ใช่ครับเนื่องจากว่าไม่มีค่าตอบแทนก็ต้องเป็นเหมือนกับเป็นโล่รางวัลเป็นประกาศนียบัตรอย่างนี้ไปครับ
โอ้โห ครับครับนั่นเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นที่หัวหินนะครับผอครับ
ใช่ครับผม
ครับครับผอสุดท้ายแล้วครับย้ำช่องทางอีกครั้งหนึ่งครับในการร้องขอสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการให้พื้นที่มีฝนหลวงในช่วงไหนวันไหนยังไงช่องทางไหนบ้างนะครับผอครับ
ครับ ก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับถ้ามีความต้องการฝนหลวงนะครับหรือว่าถ้าไม่ต้องการเหมือนกันนะครับอย่างเช่นได้เก็บเกี่ยวข้าวอยู่อะไรยังไม่เอาฝนนะครับก็แจ้งมาที่แฟนเพจ
ครับ
Facebook นะครับของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร หรือศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือ
ครับ
นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็สามารถโทรประสานได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 053-275-051 นะครับ
อืมครับ
อันนี้แจ้งโดยตรงได้เลยหรือถ้า ในพื้นที่นะครับสามารถติดต่ออาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่ได้ก็ในแต่ละตำบลตอนนี้มีหมดแล้วนะครับทางกรมฝนหลวงได้วางเครือข่ายเอาไว้หมดแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการเพิ่มเครือข่ายนะครับ
อืม ครับหรือก็อีกอันหนึ่ง
อันนี้ก็สามารถประสานแล้วขอได้เลย
ครับหรือที่พอมานำเรียนเมื่อสักครู่คือเกษตรและสหกรณ์จังหวัดก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เราสามารถประสานไปได้ใช่ไหมครับผอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเกษตรกรจังหวัดก็คือจะประสานใกล้ชิดกับกรมฝนหลวงอยู่แล้วครับ
อ๋อครับผมวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับผอรังสรรค์บุตรเมืองครับผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือเดี๋ยวไว้มีประเด็นต่อไปโดยเฉพาะใกล้ถึงหมอกควันไฟป่าเราจะคงมีปฏิบัติการฝนหลวงอีกอาจจะต้องเชิญผอมาให้ข้อมูลกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผอครับ
ยินดีเลยครับยินดีครับผม
ครับวันนี้ขอบพระคุณครับผอครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ